วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มชั่วโมงที่หนองบ่อกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับไปสุ่มชั่วโมงกันเลยครับผม ผมก็จะมาสุ่มชั่วโมงกันนะครับ ยืนตรงไม่ได้ครับ <laughs> อันนี้ครับ คุณเห็นไหมครับ
เห็นไหมครับกดซูมเลยบ่
กดเลย
เฮ้ยได้กี่ชั่วโมงได้กี่ชั่วโมง
เฮ้ย ไอ้มารุนไอ้
ได้กี่ชั่วโมงครับได้กี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงวะ5 ชั่วโมง
อันนี้นะครับผมก็สุ่มได้5ชั่วโมงครับ เราก็ต้องอยู่ที่นี่5ชั่วโมงกันนะครับ สุ่มได้5ชั่วโมงนะฮะเพราะว่าตอนที่ผมสุ่มมันคือเวลา 10:42 ครับ ผมต้องอยู่5ชั่วโมงก็คือบ่าย 2:42ครับ นะครับ ไอจะลองดูครับว่าไอจะเดินไปนะครับ ว่ามันจะลึกถึงไหนครับ ลึกปะ
บ่เลิกน้ำโคตรใสเลยแต่แม่งน้ำเริ่มกินเขา
นี่เขา
ปลาทู เค็ม แล้วก็ มันทอดครับ
มันม่วงมันม่วง
มันม่วง เดี๋ยวพี่เว็บใส่ เบ็ดก่อน
เอาใส่เบิ้งตุน หนึ่งใส่ตายก็ได้เอามือห้องมาเบิ้ง ครับมันคือยังเนี่ย
ตามประตูครับ
ไป อันนี้จะมาลองใส่ดูครับว่าจะได้ปลาไหมนะฮะ
สอง เอาพี่
ระหว่างที่ฝั่งนู้นนะครับเขากำลังเดินไปสำรวจดูครับว่าน้ำฝั่งไหนมันลึกหรือไม่ลึกและทุกคนคงจะถามว่าทำไมชุดลูกเสือผมไม่ใส่นะก็ไม่ให้คนอื่นแทนแล้วนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้เรียนแล้วนะ ฮะ ตั้งพื้นที่พักอาศัยอยู่นะฮะ
ทุกคนกินบ่
<laughs>
ท่านผู้ชมกินบ่ครับเขาน้ำปลา
อันนี้คือมันยังอยู่ในช่วงเช้าอยู่ครับมันยังไม่ถึงเที่ยงนะฮะมันก็เลย
แดด
แดดมันก็เลยมาไม่ถึงฝั่งนี้นะครับ แต่พอแดดมาแล้วก็จะขยับไปตรงอื่นนะครับ เพราะว่า ช่วงบ่ายแดดจะอยู่ช่วงนี้เลยนะฮะแบบโคตรร้อนเลยครับคือแบบเราอยู่ในป่ากันจริงๆนะฮะอันนี้มีแต่ป่าครับ เพราะว่าในหมู่บ้านหรือว่าตัวเมืองมันอยู่ฝั่งนู้นครับโคตรไกลเลยฮะ จะเห็นอยู่นิดๆนะฮะตรงนี้เป็นป่าหมดเลย ฮะเอาอย่าว่ามีคนตกป่าเลยเดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง เมืองป่าโคตรหลายเลย คุณน่ะ หลายด้วยเนาะป่าไหม
ดูฝุ่นก็มี
กล้องมันอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่าผมใช้กล้องรุ่นเก่านะมันก็เลยไม่ค่อยเห็น ขาติดตม หาเจอมา2 ขวดว่ะ อยู่หอนบ่าย 2เนาะ เฮ้ยอันนี้เคยมีคนมาอยู่นะมีขวดเต็มนี้นี่คือก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตรงที่พวกเราอยู่มันคือ หนามครับเป็นป่าหนามเต็มเลยนะฮะฝั่งนู้น นะคือเขาตกปลานะฝั่งนู้นนะครับ มีคนตกปลาด้วยผมนึกว่าจะไม่มีใครแล้วนะเดี๋ยวผมขอไปหานั่งพักก่อนครับ มีอะไรผมจะถ่ายนะครับ มาเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงที่เรานั่งคือมันดีมากฝั่งนี้นะ รองเท้าแล้วพวกนี้ก็เดินเล่นอะไรไม่รู้นะฮะ ไม่ได้สั่งลงไปเลยนะอันนี้คือมันร้อนจริงครับลงไปเล่น ดูเวลากันครับว่ากี่โมงแล้วฮะ เอาผมเปิดหาย 11:13 วางผมรอนะฮะ ดัง อันนี้คือต้องย้ายถิ่นฐานแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันแดดจัดนะฮะตอนนี้ แดดมันเริ่มมาแล้วนะครับ ไปจัด ที่ใหม่ก่อนครับนี่นะครับ คือพักกินข้าวเที่ยงบ่รู้ว่าเที่ยงยังอ่ะ อันนี้คือกับข้าวอันเราที่เรากินเมื่อเช้า กับปลาทูที่เหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับ เพราะอีกหนึ่งตัวบักนั้นมันคาบเอาไปกินแล้วนะ
เด็ดเด็ดเด็ดแรก
<laughs> พวกนี้กินข้าวเสร็จแล้วก็จะมา ให้เล่นเกมกันนะครับ รอให้พวกนี้มัน ใส่ชุดก่อนนะฮะ ผมก็ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ผมก็จะถ่ายคลิปแยกเล่นเกม อันนี้นะครับหลังจากการถ่ายเกมเสร็จแล้วนะฮะ ปลา
ปลาเค็ง
เค็งวะ โอ้ อันนี้ครับก็นั่งเล่นมาตอนนี้โคตรเบื่อแล้วครับ ตอนนี้ครับก็ แดดมันก็ร้อนด้วยนะครับ ช่วงนี้ แดดมา จริงๆครับ ตอนนี้ครับรกนะ ตัวนี้อาจจะรกนิดนึงนะครับ แต่ตอนกลับจะเก็บให้หมดเลยนะครับ เอาไหนมาเก็บอันนั้นเลยครับ ไม่มีเหลือแล้วครับ ตอนนี้ครับก็เป็นเวลาไป1:28แล้วนะครับ ตอนนี้บ่าย 1:28แล้ว
อันนั้นออก
โอ้บ่ายหนึ่งกว่าแล้ว อ๋อ คนละอันเลย
ขอบคุณครับ
เอาคนละอันนั้น
ขอบคุณครับ
เอาอันนั้นเอาเปลือกถุงมัน
นี่ครับพี่พี่ครับ
ทิ้งขยะนั่นนะนี่นะครับ ผมก็ได้ออกมาจากฝั่งนู้นแล้วนะฮะมาอยู่ อันนี้ครับก็เป็นเวลา
บ่ายสอง
บ่าย 2:24แล้วนะครับใกล้แล้วครับ
บ่ายสองนะครับ
เรือเรียนได้เท่านี้แหละ
ได้ตัวเลย
อันนี้27แล้วนะฮะ เหลืออีก15นาทีครับ มีความรู้สึกยังไงกับอีก15นาทีที่จะได้ออกจาก สถานที่อย่างนี้ครับ
ดูหน้าตาดิ
จบคลิป
เมื่อยครับ
<laughs> มายังอ่ะ มายังอ่ะ อันนี้ผมนั่งอยู่ดีๆก็มีมานะฮะวางไหนก่อน ฮะวางไหน นี่ยังเนี่ย ฮะ
ว่ามันตายน้ำแล้ว
<laughs>
เอ็ดโมง
มาตอนฮอสซีออกแล้ว
เอาไม่ใช่
ตอนเนี้ยเป็นเวลา เท่าไหร่เนี่ย
บ่ายสอง
เฮ้ย 42แล้ว
ไป
เอ้ยออกได้ ไปหนีเหี้ย42แล้ว ไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ